สวัสดีครับชาวเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทรรศนะฟุตบอลครับมาฝากกันเช่นเคยครับห้าคู่ครับในคืนวันอาทิตย์ครับที่ ยี่สิบ กรกฎาคมครับเราเลือกมา ห้า คู่จาก ห้า ลีกเลยนะครับวันนี้เราเริ่มกันคู่แรกนะครับเป็นศึกออสเวนคันของสวีเดนครับมิออบี้ครับเจอกับ เอ ไอ เค ครับในเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับมิออบี้เป็นทีมจ่าฝูงนะครับอันดับที่หนึ่งขณะ เอ ไอ เค อันดับที่สามนะครับคะแนนห่างกันห้าคะแนนครับคู่นี้ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ก็ได้ครับของลีกสวีเดนนะครับการเจอกันครั้งล่าสุดเป็นทางด้าน เอ เค ครับที่ชนะมอบี้มา สองหนึ่ง นะครับและ เอ ไอ เค นั้นก็ชนะมอบี้มา สอง เกมติดแล้วนะครับ Head to Head ทางฝั่งทีมเยือนน่าจะดีกว่านะครับด้วยฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างจะดีทั้งคู่นะครับและมาเจอกันเองแบบนี้ก็เชื่อว่าเกมนี้ก็อาจจะเป็นเกมที่มอบี้ยากหน่อยครับที่จะเก็บ สาม แต้มครับเชื่อว่า เอ ไอ เค เกมนี้ไม่น่าแพ้ครับเกมนี้น่าจะจบลงด้วยการเสมอกันนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่ต่อมาครับก็จะเป็นเกมในศึกของลีกสูงสุดของนอร์เวย์นะครับทอมโซจะเจอกับไบรน์ครับในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาครับทอมโซถือว่าแข็งแกร่งมากครับชนะมา ห้า เกมติดแล้วนะครับอยู่อันดับที่ สาม ของตาราง ส่วนไบรน์นั้นเป็นทีมอันดับที่ สิบ ของตารางนะครับผลงานล่าสุดไบรน์เองก็ยอดเยี่ยมนะครับห้าเกมล่าสุดไม่แพ้ใครครับชนะ สอง เสมอ สามครับถือว่าเป็นทีมฟอร์มดีมาเจอกันด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าถ้าดูจากทางด้าน Head to Head ก็ถือว่าที่ผ่านมาไบรน์ก็ทำได้ดีครับในการเจอกับทอมโซแต่ปีนี้ครับทอมโซมาดีเหลือเกินครับชนะมาติดๆกันแบบนี้ก็ยังเชื่อว่าทอมโซน่าจะมีดีพอครับในการที่ชนะไบรน์ในเกมได้ครับสองประตูต่อศูนย์ครับคู่ต่อมาครับจะเป็นไวท์เฮาส์ลีกาของฟินแลนด์นะครับ เอช เจ เค จะพบกับ เอ ซี โอ ลู ครับ เอช เจ เค เป็นทีมที่ถือว่าผลงานหลังๆนี่อาจจะไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่นะครับมาเจอกับอูลูในเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ท้าทายครับเพราะว่าอูลูเองครับในช่วงหลังนะพวกเขาก็ทำผลงานได้ดีนะครับโดย ห้า เกมล่าสุด เอช เจ เค เนี่ยชนะ สอง แล้วก็แพ้ สาม ครับส่วนอูลูนั้นชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ หนึ่ง นะครับเห็นว่าแม้ว่าคะแนนของ เอช เจ เค อันดับที่ สี่ แต่อูลูอันดับที่ สิบเอ็ด เป็นรองบ๊วยนะครับแต่ก็เชื่อว่าตอนนี้อูลูมีความมั่นใจครับก็เชื่อว่าถึงแพ้ก็แพ้ไม่ขาดครับเชื่อว่าเกมนี้ เอช เจ เค ก็น่าจะมีโอกาสชนะอูลูได้ครับประมาณ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับคู่ต่อมาครับเป็นคู่ซุปเปอร์ลีกาเอ็นของเดนมาร์กนะครับมิเชลแลนจะพบกับโอบิโอเดนเซ่นะครับในช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกานะครับทางด้านมิเชลแลนครับถือว่า Head to Head ดีกว่าโอเดนเซ่แน่นอนครับและผลงานเกมนี้ก็เป็นเกมเปิดฤดูกาลครับของลีกเดนมาร์กด้วยนะครับเชื่อว่าไม่น่ามีปัญหาครับสำหรับการที่จะเปิดบ้านเก็บ สาม แต้มประเดิมในเกมนี้ครับเชื่อว่ามิเชลแลนจะชนะทางด้านโอเดนเซ่ได้ครับสองประตูต่อศูนย์และคู่สุดท้ายครับจะเป็นเกม ซุปเปอร์คัพครับของทางด้านเบลเยียมนะครับอูนิออนซังเกลัวสครับจะเจอกับคลับบรูชครับซึ่งเป็นเกมหรือว่าสัญญาณเปิดฤดูกาลของเบลเยียมด้วยนะครับคู่นี้ Head to Head ถือว่าสูสีครับแต่ว่าระยะหลังเนี่ยซังเกลัวทำได้ดีครับในการเจอกับบรูชเจอกันมา หก เกมหลังสุดเนี่ยเป็นซังเกลัวที่ชนะไป สอง เกมและเสมออีก สี่ เกมนะครับไม่แพ้คลับบรูชเลยครับและเกมนี้เป็นเกมเปิดหัวของฤดูกาลครับก็เชื่อว่าสองทีมเล่นกันระมัดระวังครับแต่ถ้าให้เลือกผู้ชนะก็ขอเลือกซังเกลัวครับเกมนี้ครับว่าจะมีสิทธิ์ชนะในเกมนี้ครับน่าจะเฉือนชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับซังเกลัวและนี่คือทรรศนะฟุตบอลครับของวันนี้ครับ